สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาคบ่ายนะครับ ประจำวันพฤหัสที่ 21 นะครับฮั่งเส็งเมื่อเช้าก็แตกตรงเด้งบนล่างไปเนาะฮั่งเส็งอาทิตย์นี้ แตกและเด้งบนล่างไป 2 รอบนะครับ วันจันทร์เช้าไอ้วันอังคารนะเพราะวันจันทร์หยุดวันอังคารก็แตก 3 ตัวเด้งบนล่างตรงๆ ก็ลุ้นกันต่อว่าจะเป็นเช่นไรครับ หลังจากแตกไป <laughs> ไม่รู้จะเป็นเช่นไรนะไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าครับ เปิดบ่ายเขาเอาตัวเปิดเช้ามาเปิดอีกครับ คือเมื่อเช้าเขาเปิด 086 ครับ แต่บ่ายเปลี่ยนแค่หลักร้อยเป็น 68681 เนาะ เปิดเหมือนเดิมอะปิดเหมือนเดิมเป็นไม่ได้นะครับ 6601 อย่าทิ้งนะ แต่ผมให้ติด 66 ไปแล้วกันเดี๋ยวผมจะบ่ายนี้ ที่สังเกตดูทีตอนนี้คือฮั่งเส็งเออะครับ เออะตามจีนครับ เอาง่ายๆเลย จีนเริ่มตั้งแต่วันอังคารอะวันอังคารจีนออกอะไร ไปออกฮั่งเส็งหมดครับ วันอังคารจีน 32 ฮั่งเส็งตาม 32 วันพุธจีน 09 ฮั่งเส็งตาม 09 เลย ตามตรงๆอยู่นะ วันนี้ถ้าไม่ชอบที่ชุดที่ผมวาง ลองเอาผลจีนบ่ายมาเล่นฮั่งเส็งครับ เอา 2 ตัวล่างหรือไม่เล่นเอา 2 ตัวบนล่างอ่ะ2ตัวบนล่างนะมาเล่น หรือไม่ก็เล่น 3 ตัวตามจีนไปเลยก็ได้นะครับ อันนี้เป็นข้อสังเกตข้อหนึ่งนะ ส่วนตัวบ่ายนี้เปิดลักษณะเดิมผมก็จัดตามเดิมครับ แต่อาจจะเปลี่ยนเพราะว่าบ่ายนี้เขาไหลพี่น้องบนล่างนะไหลพี่น้องต้นไหลพี่น้องหมดเลย ก็จะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ 46 21 56 11 76 91 76 91 แล้วก็ 66 ครับติดไว้อาจจะปิดตามตัวเดิมก็ได้ เพราะมาตัวเปิดเดียวกัน100มา4ครับ100มา4ถ้าเขายังปิดตามเดิมลักษณะคล้ายๆเดิมนะ67 6719 กับ7 6700 6700กับ7691 สวยครับ เพราะว่าเอะปิด67 67หมดเลย6776แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมครับเผื่อใครไม่ชอบชุดนี้ ลองดูจีนบ่ายออกอะไรแล้วเอามาเล่นได้นะครับโอเคครับฮั่งเส็งบ่ายประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจอที่3รัฐแล้วก็ดาวโจนส์ครับสวัสดีครับผม